สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานกันหน่อยนะคะ ว่า พลังงานของวันอาทิตย์วันหยุดวันนี้ <laughs> จะมีพลังงานของใครเข้ามานะคะ แล้วพลังงานจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มา โอ้ มาดูพลังงานกันหน่อย พลังงาน โอ้วันนี้ก็พลังงานดีนะคะ เมื่อวานก็ขึ้นนะ ราชินีถ้วยนะคะ อืม วันนี้ก็มาอีกนะคะ <coughs> อืม วันนี้นะคะ พลังงานแบบเรามีความรู้สึกว่าเป็นพลังงาน เป็นนักพยากรณ์ก็ได้นะ เนี่ย อืม พลังงานของคนวันนี้ แล้วก็ เรามีความรู้สึกว่าคุณมาอยู่จุดที่ ที่เป็นตัวเองจริงๆละ อืม นะคะ การ การทำงานหนัก การ การเป็น การที่คุณ เอ่อ ทำงานหนักกับตัวเองมานะคะ อืม วันนี้มันมาถึงจุดที่ มันเป็นของคุณละ อืม ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้ ทุก ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหวังไว้นะคะ อืม มันมาอยู่ในมือของคุณละ ตอนเนี้ย นะคะ อืม แล้วก็บางสิ่งบางอย่างนะ ที่คุณทำน่ะนะคะ ตอนนี้คุณอยู่จุดที่ จุดที่มีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีความสุขกับ กับตัวเองได้ละนะคะ แต่เรามีความรู้สึกว่าในพลังงานนะ ในพลังงานเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณซุ่มทำ ที่คุณกำลังทำเนี่ยนะคะ อืม ที่มันเป็นผลงานของคุณเนี่ย ใน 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 ในงานที่คุณ เอ่อ กำลัง เอ่อ ที่คุณตั้งใจทำมาตลอด แล้วก็มันเป็น passion เป็น เป็นสิ่งที่คุณรักในการทำเนี่ย เอ่อ เหมือนมันยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกไปอ่ะ เออ นะคะ เรามองเห็นเป็นแบบพระจันทร์อันนี้นะ และมันมีความรู้สึกว่าเป็นงานที่เกี่ยวกับแบบด้านด้านด้านจิตวิญญาณนะเออเราถึงบอกว่าเอ๊ะมันเป็นแบบมีพลังงานแบบพ่อหมอแม่หมอขึ้นมาด้วย อืมเหมือนว่างานสิ่งสิ่งเนี้ยงานด้านจิตวิญญาณเนี่ยมันจะทำให้คุณเติบโตอ่ะเออนะคะมันจะเป็นงานที่คุณรักจริงๆนะคะไม่ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นพ่อหมอแม่หมออย่างเดียวนะเออทำงานด้านอื่นก็ได้นะคะการออกมาให้พลังงานดีๆกับผู้คน นะคะอืมออกมา พูดออกมาทำช่องออกมาทำสิ่งต่างๆอะค่ะที่เกี่ยวกับด้านพลังงานหรือด้านจิตวิญญาณนะคะในการ ช่วยให้ผู้คน ได้ อะไรอะได้ตื่นขึ้นนะคะเออ หรือช่วยให้ผู้คนมีองค์ความรู้ในสิ่งที่คุณรู้อะนะคะมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะแต่มันออกจะเป็นเน้นในในด้านสายของเอ่อจิตวิญญาณนะคะอืม เราก็เลยพูดว่าตอนแรกก็คืออ่ามีอาจจะมีแบบบางคนนะคะที่สามารถเป็นพลังงานของพ่อหมอแม่หมอได้ด้วยเนาะ อืม นะคะและเมื่อ คุณได้ทำในสิ่งสิ่งเนี้ยไอสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยนะคะมันเป็น passion ของคุณมากๆเลย อืม อัศวินถือไม้น่ะ เรามีความรู้สึกว่าถ้าคุณทำคุณเวลาที่คุณทำสิ่งสิ่งเนี้ยคุณจะมี passion แล้วคุณจะแบบ มีความสุขอะในการทำอะ ทุกๆทุกๆก้าวที่ก้าวไปไม่ว่าในอุปสรรคนั้นจะมีอะไรเข้ามาคุณไม่ถอยเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณรักอืม แล้วก็พร้อมจะเผชิญกับทุกความท้าทายที่เข้ามานะคะอืม มันมันเป็นแบบพลังงานอันนี้จริงๆนะ เป็นพลังงานของความแบบ มีความสุขอะแล้วก็มีกำลังมีพละกำลังทุกครั้งที่คุณได้ทำในสิ่งสิ่งนี้ นะคะ แต่เวลาที่คุณไม่ได้คุณทำอย่างอื่นอะที่มันไม่ใช่สิ่งสิ่งนี้นะคะเป็นงานอย่างอื่นอะ คุณจะไม่ได้มีความสุขเหมือนเหมือนเหมือนแบบเนี้ยมันจะไม่ได้มี passion เหมือนแบบเนี้ย แต่ในสิ่งที่คุณกำลังทำที่เป็นตัวเองของคุณในตอนนี้นะคะที่มาจุดเนี้ยมันเหมือนว่ามันยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกไป อาจจะเป็นในในเรามีความรู้สึกเหมือนแบบในกลุ่มคน เอ่อในครอบครัวหรือกลุ่มคนที่คุณรู้จักอะค่ะอืมมันยังเป็นมันยังอยู่ ในเอ่อ ในความลับอย่างเงี้ยนะ หรือสิ่งที่คุณ plan ไว้ว่า เอ่อสิ่งที่คุณจะทำที่ plan ไว้แล้วตอนเนี้ยนะคะ อืม แล้วที่มันจะเป็น passion ให้กับคุณเนี่ย คุณยังไม่ได้เอ่ยปากบอกใครนะคะ มันมันเป็น plan ที่ที่คุณเตรียมไว้ว่าคุณจะต้องทำมันนะคะ อืม แล้วมันจะทำให้คุณเน่ยเป็นจุดในราชินีใน King ในใน Queen of Cups นั่นเนี้ยนะคะ อืม จริงๆแล้วนะมันก็เป็นเป็นสิ่งดีมากๆเลยนะคะทุกคนในการที่เราคิดว่าแบบ มันโชคดีมากนะสำหรับ ใครที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วเอ่อมันสามารถสร้างสรรค์ให้คุณเนี่ย เอ่อก่อเกิดทั้งทรัพย์ ทั้ง passion ในตัว นะคะ การสนับสนุนที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างอะนะคะ อืม เราว่ามันจะมา เอ่อ ถ้า ถ้าคุณ เหมือนเหมือนอยู่ในเวของมันแล้วอะเออ อยู่ในเส้นทางของมันแล้วอะนะคะ ที่เขาบอกว่าเวลาที่คุณทำอะไรที่มันมันเป็นคุณอะมันมันเป็น soul plan ของคุณ หรือว่ามันเป็นภารกิจของคุณใดๆก็ตามเนี่ย ทุกอย่างจะโดน support อย่างดี อืม นะคะ แล้วเรามีความรู้สึกว่ามันใช่ นะคะ แต่แค่แค่เอ่อ The High Priestess อันเนี้ยมันมันแค่ยังเป็นความลับอยู่สำหรับกลุ่มคนบางกลุ่ม หรือคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณเนี่ย เขาอาจจะยังไม่รู้นะคะ อืม ว่าสิ่งสิ่งนี้ที่คุณทำ เพราะว่ามันอาจจะเอ่อมีความเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยในในสิ่งที่ที่คุณได้ทำที่คุณที่เป็นตัวเองนะคะ อืม ที่คุณดูเป็นตัวเองเวลาคุณทำอันเนี้ย แล้วมี passion อันเนี้ยนะคะ มันอาจจะไม่ใช่ทางที่พวกเขาคุ้นเคย หรือสิ่งที่เขา เอ่อ หรือสิ่งที่ เอ่อความเชื่อของเขาเนี่ยนะคะ อืม มัน มัน มันก็เลย คุณก็เลย เอ่อ เลือกที่จะยังไม่ ไม่ได้บอกออกไปหรือใดๆก็ตามเพื่อรักษา เอ่อ vibration ของคุณเอาไว้อะนะคะ เพราะว่าถ้าบอกออกไปถ้าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยบางทีมันกระทบกับเราอะนะคะ อืม และ เอ่อ แม่หมอคิดว่าในพลังงานเนี้ย เออ คุณก็เลือกที่จะ ยังก่อน เอาไว้ก่อน แต่ว่ามัน มันเป็น soul plan หรือ plan ของคุณที่คุณ จะได้ทำหรือคุณจะต้องทำหรือคุณรู้แล้วแหละว่าคุณจะต้องทำอันนี้แหละ อืม และเราคิดว่ามัน มัน มันได้ทำแล้วอะนะคะ แล้วมันก็จะเริ่มทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างก่อร่างเป็นผล ให้มันเติบโตขึ้นน่ะ อืม เพราะมันอยู่ในเวของคุณแล้วตอนเนี้ย อืม นะคะ เนี่ย แล้วเรามีความรู้สึกว่า คือคนใจบุญอะเนาะเออ อันเนี้ยนะคะมันมีความเรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย คือมันเหมือนเป็นการให้อะนะคะอาจจะไม่ได้ให้เป็นเป็นเป็นมูลค่าเป็น เป็นสิ่งของหรือเป็นเงินอย่างเงี้ยแต่อาจจะให้เป็นองค์ความรู้ หรือให้เป็นสิ่งที่ สามารถจะเป็นประโยชน์กับทุกคนได้นะคะอย่างเช่นถ้าพ่อหมอแม่หมอก็อย่างเช่นคล้ายๆเราอย่างเงี้ยที่ออกมาอ่านไพ่พลังงานให้กำลังใจกับทุกๆคนแบบเนี้ยนะคะอืมก็เป็นในรูปของพลังงานอย่างเงี้ยพลังงานดีๆที่ส่งต่อให้กับทุกๆคนอย่างเงี้ยได้เช่นกันนะคะ เนี่ยแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าคุณคุณจะมีคู่นะในการทำเนี่ยถ้าไม่ใช่คู่รักนะคะ The Lover เนี่ย ก็อาจจะเป็น คู่ทางจิตวิญญาณหรือใดๆก็ตามแต่เรามีความรู้สึกว่าคุณจะไม่ได้ทำเดี่ยวๆอะนะคะ อืม และมัน มันจะเหมือนว่าเป็นเป็นความสุขแล้วก็ความหลงไหลอะในการที่คุณจะได้ทำอะนะ อืมเนี่ยแล้วดูสิเป็นอะไรคะ เป็น Queen of Wands ด้วยนะคะเออ อืมไพ่แบบดีนะ Queen of Wands นี่ก็ไม่ต้องห่วงเลยคือเขามี passion มีความฉลาดหลักแหลม มีทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะมีมีความเอ่อฉลาด มานะนะคะเป็นแสงสว่างในตัวเองอะอืมเรามีความรู้สึกว่าในในเอ่อ Queen of Wands วันเนี้ย ที่เราเห็นน่ะเราเหมือนว่า เอ่อต่อไปเนี่ยในภารกิจที่คุณทำเนี่ยคุณจะสามารถเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองแล้วก็คนอื่นได้ นะคะอืมเนี่ยและเหรียญก็จะมานะคะอืม มันเหมือนการวนกลับมาของ ของทรัพย์อะนะคะอีกครั้งหนึ่งอะ อืมในความรู้สึกนะนะคะโอ้วันนี้ก็เป็นพลังงานดีๆอีกอีกหนึ่งวันน่ะนะคะที่ที่แม่หมอเอาขอปิด The Lover ไปนิดนึงนะคะ เป็นพลังงานดีๆอีกหนึ่งวันนะยินดีกับทุกๆคนนะที่ได้ค้นพบตัวเองได้เจอตัวเองนะแล้วก็ได้ทำในภารกิจที่ที่ที่เรารักนะคะเป็นทำในสิ่งที่เรารักและเราอยากทำนะคะเป็นความปรารถนาจากเบื้องลึกในใจของเราแล้วคุณก็ได้ทำมันนะนะคะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะในการที่เราเกิดมาแล้วเราได้ทำตามสิ่งที่เราปรารถนานี่เป็นความปรารถนาอันยิ่งใหญ่อะนะคะที่หลายๆคนเนี่ย ปรารถนาจริงๆอะนะคะอืมเพราะมันทำให้มันจะทำให้เรามีความสุขอะค่ะเป็นความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไม่ได้หมายถึงด้านการเงินนะคะแต่มันเป็นความสุขในใน ในทุกๆขณะที่เราได้ใช้ชีวิตอะอืม นะคะ โอเค วันนี้ก็แม่หมอก็ไปแล้วนะคะ วันนี้ก็มาสั้นๆนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ มีความสุขนะคะ แล้วก็มี passion ในการทำงานในวันจันทร์พรุ่งนี้ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ